ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่สุด
ลูกค้าขอใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ กล่องเราจะปิดได้ไหมเนาะ แต่กระดองไม่ต้องเอาไปหรอก
แตกง่ายจัง
อืม เวลาต้มแล้วอ่ะมันจะเป็น
ตัดกล้ามหน่อยไหมมันใหญ่เกิน
แกะเพื่อจะให้ให้มันเข้าน้ำยำ เดี๋ยวเราจะราดนะคะ แหมมีไข่ด้วยนะคะ กั้งบางตัวมีไข่ด้วยนะ อันนี้ก็ไข่
โอ้โห ต่อจากน้องเลยจ้ะ
สั่งด้านนู้นจ้ะ ไข่ปลา แอดด้วยไข่ปู
เราไม่ต้องสั่งเราเป็นต้องสั่งเหมือนเขาแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เราเอาตามกำลังเราได้เลยนะครับ
อันนี้ลูกค้าเบิ้ลแซลมอนสามชิ้นนะคะ อ่า
ไม่เผื่อเหรอ
อ่า เรียบร้อยค่ะ กับปูยักษ์นะคะ ยำปูยักษ์นะ
ขอหน้าแซลมอนหน่อยแม่
อ่า นี่เลย
แม่แซลมอน
อ่า กับแซลมอนสามชิ้นพิเศษนะคะ มีกั้งสุกนะคะ ปูสุก ปูทะเลสุกตัวใหญ่นะคะ หมึกไข่ ไข่ปลา กุ้งสุกหอยแครงนะคะ แล้วก็พิเศษแซลมอนอีกสามชิ้นใหญ่ๆ จ้า เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ก่อนที่จะไปดูเจ๊หนึ่งยำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบก่อนเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าปูม้ามีแต่สุกนะแต่ว่าไซส์ใหญ่ทั้งเลยครับ ตัวนี้กิจกี้ไปชั่งมานะครับหกขีด หกขีดกว่านะปูสุกนะครับ เป็นปูทะเลสุกนะครับ นี่
น่ากลัวมาก
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาเปิดเมนูแรกเลยนะคะ กับห้าไข่ ไข่ปู ไข่ปลา หมึกไข่ ไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้าเค็มนะคะ แล้วก็กุ้งทูโทนค่ะ เนี่ยค่ะ มาจากเหนือเลยนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี คนนี้นะคะ นี่
มาจากเหนือเพื่อมากินยำเนี่ยนะ
อ่า นี่เลย ห้าไข่นะคะ ตอนนี้ไปสองไข่ละ ไข่หมึก หมึกไข่ แล้วก็กุ้งสด กุ้งทูโทนนะคะ กุ้งสดกับกุ้งสุก
พี่มารอตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ประมาณบ่ายโมงน่าจะได้
บ่ายโมงน่าจะได้
<laughs> มาถึง มาถึงก็มารอเลยเหรอคะ เดี๋ยวไข่ปูกับไข่ปลานะคะ ไข่ปู ต่อด้วยไข่ปลาจ้า นี่เลย จะเรียบร้อยค่ะห้าไข่ที่ลูกค้าระบุเองนะคะก็จะเป็นไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่ไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ
ให้พี่ถ่าย ทีแรกลูกค้าเขาจะเอาปูม้าสด
จ้ะ ไม่มีค่ะ
แต่วันนี้ไม่มีนะ
มีแต่ปูทะเลแล้วก็ปูม้าสุกค่ะวันนี้มีอยู่ไม่กี่ตัวจ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่นะคะบวกกุ้งทูโทนค่ะ
ถ้าใครจะสั่งก็บอกว่า ห้าไข่กุ้งทูโทน
สั่ง แล้วแต่เพราะว่าห้าไข่นี้ลูกค้าระบุเองลูกค้าระบุวัตถุดิบเองได้เลยเราอยากจะกินไข่อะไรนะคะรวมๆไปจ้ะเรียบร้อยค่ะ
นี่อ่ะให้พี่ถ่ายหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
จ้า
วันนี้หมึกไข่ตัวน่ากินมาก ข้าวโพดกับมะม่วงนะคะเมนูนี้ สวัสดีค่ะ หมึกไข่แล้วก็แอดไข่แดงเค็มนะคะอันนี้ เมนู จ้ะเรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่ไข่แดงนะคะเมนูที่น่ากินก็คือลูกค้าเขาจะแอดของเขาเองได้เลยจ้ะ จ้าเมนูต่อไปจ้า กับเมนูกุ้งสดนะคะไข่ปลาผลไม้รวมจ้า ปลาร้าเผ็ดกลาง กุ้งสดค่ะ
ขอเก็บช็อต มะม่วงกับบัวนะ
อันนี้เป็นผลไม้รวมจ้า
เคียวโฮนี่ลูกใหญ่มากเลยใช่ไหม
ลูกใหญ่ ไทยมัดขัดก็ลูกใหญ่แบบนี้ใหญ่หมดเลย
ปูก็ใหญ่นะ
ปูตัวใหญ่มาก ตัวที่ใครจะเป็นเจ้าของ
ถ้าอยากทานของใหญ่ๆนะครับ สดๆนะครับ เชิญกันได้นะครับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ เปิดทุกทุกวันนะครับวิวันจันทร์อังคารนะครับที่ปิดนะ ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านยำประจวบ
จะเรียบร้อยค่ะกับกุ้งสด
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ไข่ปลาผลไม้รวมค่ะ จ้ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ
ครับเรียบร้อยน่าทานมากเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า นี่นะคะมีแต่ปูทะเลสุกค่ะวันนี้ แต่แล้วก็มีปูม้าสุกไม่มีสดจ้ะวันนี้ ใช่ค่ะเหลือออกไม่ได้เลยลมแรงค่ะ มีทุกอย่างอะค่ะยกเว้นไอเนี้ยค่ะปูม้าสดอย่างเดียวอุ้ยโทษค่ะ เพิ่งทำคิวที่สามค่ะ เมนูกุ้งสุกนะคะหอยแครงบวกไข่แมงดาจ้า ข้าวโพดมะม่วงจ้า ปูเนื้อค่ะเป็นปูทะเลเนื้ออย่างเดียวไม่มีไข่ค่ะ จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหอยแครงกุ้งสุกไข่แมงดาจ้ะข้าวโพดมะม่วงจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
หมึกไข่เจ๊หนึ่ง
จะหมึกไข่ค่ะ ไข่แน่นมาก กุ้งสดค่ะ ต่อด้วยผลไม้รวมบวกไหลบัวนะคะ ก็คือใส่ทุกอย่างเลย โพดม่วงไหลบัวขอบคุณนะคะ น้าเขาไง ของน้าไงคิวที่สามอะจ๊ะ
ต้องจดกับน้องครับพี่รอประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะ หนึ่งชั่วโมงต้องเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้ครับแล้วก็ไปเดินเล่นก่อนได้
มากี่วันน่ะนะน้อง มากี่วันนะ มากี่วัน จ้า เรือนอะไรอ่ะ จ้ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะจดไว้ก่อนได้เลย เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรเลยให้น้องโทรตามนะครับ
ผลไม้โอ้โหเคียวโฮลูกใหญ่มาก
อ่ะดูเด็ดนี่นี่
ลูกใหญ่มาก
เกียวโฮใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะเคียวโฮลูกใหญ่มาก จ้ะ จ้าแอดด้วย
โอ้โหเยอะมาก
ไข่ปู
เยอะมากเลยนะ
แอดไข่ปูเพิ่มนะคะ
มีแต่ปูสุกปูเนื้อครับ
ไม่มีแต่ปูม้าสุกแล้วก็ปูทะเลสุกค่ะ ปูม้ามีสุกอย่างเดียว
ปูสดหาไม่ได้เลย
แล้วก็ปูทะเลสุก สามไข่ใส่ปูม้า หกร้อยห้าสิบค่ะ จ้ะ
ไอ้หัวบ้างอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ เขียนว่าปูม้าสุกนะคะพี่มันมีปูทะเลสุกกับปูม้าสุกจะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาไข่ปูกุ้งสดนะคะผลไม้รวมบวกไหลบัวนะจ๊ะ
จ้า
จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ องุ่นลูกใหญ่มาก
เกียวโฮ
<laughs> เจ็ดลูก เมนูต่อไปค่ะกับเมนู กุ้งสุกกุ้งสดนะคะไข่ปลาไข่แมงดาแซลมอนจ้า กุ้งสุกกุ้งสดก็คือกุ้งทูโทนนะคะบางคนยังไม่รู้จักนะคะว่ากุ้งทูโทนคืออะไรก็เป็นสุกกับสดผสมกันนะคะ
เอาเลยหนึ่งสอง
ผลไม้รวมโอ้วันนี้ผลไม้รวมออกเพียบเลย เกือบทุกเมนูแล้วนะตั้งแต่ทำมาเนี่ย ไป on tour ก็เหมือนกันนะครับผลไม้รวมนี่แบบ จุกๆเลย ทุกเมนู
กินน้ำยังน้ำละลายหมดแล้ว
วันนี้เราจะไม่มีราชินีนะเพราะว่ามะเขือเทศของเรากำลังปลูกอยู่นะพันธุ์ที่เราใช้อยู่ เจ๊หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้เอามาเพราะที่แมคโครก็พันธุ์แปลกๆก็ไม่มีเลยตอนนี้ อ่า ยึบมา ต่อด้วยไข่ปลาจ้า ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า แอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ จ้า จ้า สุดท้ายคือแซลมอนนะคะ นี่เลยสีสันน่ากินมากสีแจ๊ดเลย นี่เลย เรียบร้อยค่ะกับเมนู กุ้งทูโทนนะคะแซลมอนไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ ผลไม้รวมนะคะเรียบร้อยจัดเมนูต่อไปจ้า ใหญ่เลยค่ะใหญ่สุด
ลูกค้าขอใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห หกขีดขวาเป็นช่างแล้ว
ตัวหนึ่งก็โล <laughs> ตัวหนึ่งโลหนึ่ง เท่ากับยกร้านใช่ไม่เพราะว่าเขาให้มาเราก็เอาเลยนะ
เราก็ไม่เคยขายใหญ่อย่างนี้มาก่อนด้วย เปิดคู่ละกันอาเจ๊หนึ่งจับกล้ามสองกล้ามอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
โชว์หน่อย ใจขนาดไหน
แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยใหญ่มากเดี๋ยวเราจะตีกล้ามให้ลูกค้า
เจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งโชว์หน่อย
นี่ค่ะ
โอ้โห
มันช้า กล่องเราจะปิดได้ไหมเนาะแต่กระดองไม่ต้องเอาไปหรอก
ว่าจะตั้งเมนูนี้ว่าโคตรยำปูยักษ์ มันใหญ่จริงนะ
เดี๋ยวกล่องใส่ไม่ได้ขออนุญาตไม่ใส่กระดองเพราะว่าแซลมอนนี่เบิ้ลสามชิ้นนะ ยังมีกั้งอีกนะ
โอ้โห ต้องไม่เป็นไรได้อยู่
ปลูกเดียวนี่แหละเดี๋ยวเจ๊ทำให้ เธอกลัวปิดไม่ได้เหรอผักก็ใส่น้อยๆหน่อยเขาคงไม่กินหรอกเขาเน้นเนื้อ
แต่เรามาดูกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นเมนูที่อลังที่สุดในวันนี้แล้วแหละ
<laughs> เราจะ
อาจจะแพงที่สุดเลยหรือเปล่า
แพงก็เท่ายกร้านค่ะก็ไม่แพงเพราะว่ามันแพงที่ปู
ถ้ายกร้าน แต่ว่าอลัง
อลัง แพงกว่าเหรอ โอ้ อ๋อเธอลืมใช่ไหม
กระดองเราจะไม่ใส่เพราะถ้าใส่แล้วมันจะไม่พอพื้นที่นะ
ใช่ค่ะ แต่ทุกทุกก็
มันไม่มีเนื้อด้วยนะเช่นหนึ่งนะ
ใช่มันไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเพราะเราไม่มีไข่มันเป็นปูเนื้ออยู่แล้ว
แตกง่ายจัง
อืม เวลาต้มแล้วอ่ะมันจะเป็น
ตัดกล้ามหน่อยไหมมันใหญ่เกิน
ตีแล้วมันแตกง่าย ดูเนื้อติแน่นมาก ถ้าไปซื้อที่ร้านอาหารน่าจะแพงกว่าเรานะ
โอ้
อืม
ดูกล้ามดิ อ๋อจดได้กับน้องเลยจ้ะ จดไว้ก่อนได้เลย
อืม
จ้ะตอนนี้ทำที่แปดจ้ะ
อืมเราแกะเนื้อให้เลย
แกะเนื้อให้เลยเหรอ โอ้โห
แกะเพื่อจะให้ให้มันเข้าน้ำยำ เดี๋ยวเราจะราดนะคะ กูจะปิดไม่ได้ เรามาดูหน้าตาเมนูนี้กัน พรุ่งนี้ขายค่ะ มีอะไรบ้าง ไล่ก่อนนะคะ กุ้งสุกนะคะ หมึกไข่หอยแครง หมึกไข่
เพราะว่าเราเอาปูอ่ะ ไปคนกับน้ำยำในหม้อไม่ได้เพราะว่าปูมันใหญ่นะเจ๊หนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องใช้กระมังยำ
ต้องบอกงี้ ลูกค้าไปทานก็โคเลนิดนึงนะเจ๊หนึ่งนะ
มันอยู่ด้านล่างอยู่แล้ว เราราดด้านบน
อ่า
แล้วก็มีหอยแครง หอยแครง กุ้งนี่เอากุ้งสุก กุ้งสุก
จะว่าตายเมนูนี้
<laughs> แล้วก็มีกั้งนะคะ
กั้งด้วย
กั้ง แอบมีไข่ด้วยนะคะ กั้งบางตัวมีไข่ด้วยนะ อันนี้ก็ไข่
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเขียนชื่อเขียนมาโทรไว้ก่อนได้เลยจ้า
อันนี้แค่สี่อย่างนะคะ ห้าอย่างรวมปูนะ
ช้าๆหน่อยนะจ๊ะ
จ้า นี่เลย
โอ้โห ก็จะน้องได้เลยจ้ะ
สั่งด้านนู้นจ้ะ สั่งแล้วต้องรอก่อนนะคะ ยังไม่ได้เลยนะ เราก็มีแอดไข่ปลา ไข่ปู ไข่แดงเพิ่มนะคะ
อลังมากเลยนะเมนูนี้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ไข่ปลา แอดด้วยไข่ปู ไข่ปู ต่อด้วยแซลมอนพิเศษสามชิ้นนะคะ นะปูตัวใหญ่อะ
เป็นว่าเมนูนี้ดราม่าแน่ๆ
<laughs>
เราไม่ต้องสั่งแต่เป็นต้องสั่งเหมือนเขาแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เราเอาตามกำลังเราได้เลยนะครับ
อันนี้ลูกค้าเบิ้ลแซลมอนสามชิ้นนะคะ
พอเราเริ่มต้นแต่เจ็ดสิบบาท ยำผลไม้ก็ห้าสิบ แต่อันนี้ลูกค้าก็ไม่ปกตินะเจ๊หนึ่งนะครับพิเศษ
จ้า
เก้า ไม่แบบนี้เลย ไม่เบื่อเหรอ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับปูยักษ์นะคะยำปูยักษ์นะ
โอ้โห ขอหน้าแซลมอนหน่อยแม่
จ้ะนี่เลย
แม่ขอแซลมอนหน่อย
จ้ะกับแซลมอนสามชิ้นพิเศษนะคะมีกั้งสุกนะคะปูสุก ปูทะเลสุกตัวใหญ่นะคะหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกหอยแครงนะคะแล้วก็พิเศษแซลมอนอีกสามชิ้นใหญ่ๆ จ้า เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหอลังมากเลย
จ้า กุ้งสุกหมูยอไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลาหนึ่งไข่สองไข่สามไข่สี่ไข่สี่ไข่กุ้งสุกหมูยอ
ของใครเนาะ
ต้องเรียบเรียงใหม่ ไม่จริงๆมันก็คือสี่ไข่นะถ้าเราเรียบเรียงแล้วอ่ะ คือลูกค้าจดจดตามใจไงก็ลากไปตั้งแต่หมึกไข่ก่อนคือเขาคิดได้ก่อนคือหมึกไข่
ฝากปิดหน่อยครับ
นี่เลยค่ะเรามาปิดกันด้วยเมนูนะคะหมึกไข่กุ้งสุกหมูยอไข่ปูไข่แมงดาค่ะ
ฝาก on tour หน่อยครับ
แล้วก็ไข่ปลา สี่ห้าหกอะค่ะเจอกันแน่ไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะตามเวลาห้างเปิดปิดนะคะเจ๊หนึ่งไม่ได้เปิดตอนเช้ามืดนะลูกค้าทักกันมาเนี่ยจะจองคิวไม่ได้จองคิวตั้งแต่ตีห้านะพี่หนึ่งเปิด
ไม่ขายบัตรนะ
ไม่ขายบัตรค่ะ
บางคนมาจ่ายตังก่อนก็ไม่รับนะครับ
โอนตังก็ไม่เอานะจ๊ะ พร้อมกันที่หน้าร้านเลย นี่ อันนี้เป็นผลไม้รวมอีกแล้ววันนี้ผลไม้รวมนะปิด
ลูกค้าบอกว่าโอนตังก่อนหนู คิดหนูเพิ่มก็ได้อะไรก็ได้
จ้า
เราไม่รับนะเจ๊หนึ่งนะเพราะว่าเราแจกบัตรคิวหน้าร้าน
จ้าไม่เอาจ้ะ
ถ้ารับไปเขาก็รู้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบิลบัตรคิวหายไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็รู้อยู่ดีแหละ ไม่ได้นะครับ พร้อมกันเลยดีกว่านะ
พร้อมเวลาห้างเปิดปิดเราเปิดพร้อมห้างปิดพร้อมห้างอาจจะหมดก่อนเราก็ปิดก่อนนะคะ
ครับ
หมูยอแล้วก็ยังมีกุ้งสุกนะคะ
เจ๊ตอกแต๊กไปเปิดสาขาที่ไหนเจ๊หนึ่ง
อ่าที่มินบุรีค่ะเจ๊หนึ่งก็ยังไม่เคยไปนะ
ฝากไปด้วยเนาะ
ฝากไป
ไปอยู่มินบุรีเนาะเจ๊หนึ่งนะ
อ่าไปหาเจ๊ตอกแตกกันได้แกอยู่เกือบทุกวันนะคะตอนนี้แล้วก็ไปหาคุณสอสามีคุณเจ๊ตอกแตกได้
คิวต่อไปเลยจ้าคิวที่สิบ มันเมนูใหญ่อะช้านิดนึง กว่าจะเสร็จเมนูหนึ่งก็ประมาณสี่นาทีห้านาทีแล้วเมนูหนึ่ง ครับ
มีแต่ปูม้าสุกจ้าแล้วก็ปูทะเลสุก จ้าก็มีไข่ปูไข่แมงดาไข่ปลานะคะ
นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเจ๊หนึ่ง
อันนี้ก็คือสี่ไข่นะคะ หมูยอกุ้งสุกอันนี้ไข่แมงดา แอดด้วยไข่ปลา ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปูค่ะ
ใครมาร้านเจ๊หนึ่งไม่ถูกนะครับ วันศุกร์เสาร์นะ ถามร้านนะครับ ร้านที่ขายยำแพงๆนะครับ แพงที่สุดในตลาดเนี่ยเขาจะรู้จักดีเลย <laughs>
ค่ะเรียบร้อยค่ะกับเมนู
ตอนนี้ไม่กล้าว่าเรา
เมนูสี่ไข่นะคะ กุ้งสุกหมูยอค่ะ ผลไม้รวมนะจ๊ะจ้า
ครับ บ๊ายบายจ้า
จ้า ทำไมอ่ะรออีกกระปุกเหรอ <laughs> อุ้ยใหญ่มากอ่ะ
เจ๊หนึ่งวันวันไหนเราหยุดเนี่ย
จ้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะคะ จันทร์นี้มาก็ไม่เจอกันนะคะ เราหยุดนะ
ไม่ต้องบอกวันด้วย
ใช่ วันจันทร์นะคะ จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ เราไปเจอกันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
ครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า